สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านรีโนเวทใหม่นะคะ ทำเลใกล้แยกบ่อสร้างค่ะ อยู่ในหมู่บ้านโฮมไซต์ฮิลส์สอง ตั้งอยู่ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่เยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นบ้านหัวมุมนะคะ พื้นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา เป็นบ้านสองชั้นค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ในตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ อยู่ใกล้กับสวนน้ำทูปเทคค่ะ ใกล้พระ เอ่อ วัดพระนอนแม่ปูคานะคะ แล้วก็การเดินทางนะคะ ห่างจากถนนเส้น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก สันกำแพงสายเก่าเข้ามาเพียง ห้าร้อย เมตรค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบห้า กิโลนะคะ การเดินทางสะดวก ห้องครัวมีขนาดกว้างค่ะ พื้น เอ่อ บริเวณพื้นที่ในตัวบ้านนะคะ สามารถสร้าง เอ่อ โรงรถเพิ่มสร้างบ้านอีกหลังได้นะคะ พื้นที่กว้างมาก บริเวณด้านหลังต่อเติมเป็นครัวนอกได้ค่ะ หลังนี้แทบจะเหมือนเป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยค่ะ ชั้นบนนะคะมี สี่ ห้องนอนค่ะ สอง ห้องน้ำ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังบ้านค่ะ มองลงมาเห็นวิวชัดเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ก็ไซส์เท่ากันกับห้องเมื่อสักครู่ค่ะ บ้านหลังนี้คุ้มมากเลยนะคะ ราคาเราขายไม่แพงเลย ขายเพียง สามจุดแปด ล้านนะคะ ได้พื้นที่เยอะ แล้วก็ เอ่อ เหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะค่ะ หรือปล่อยเป็นบ้านเช่าก็ได้ราคาดีนะคะ ลองเช็คราคาตลาดได้เลย บ้านเรานี่คือราคาขายถูกกว่ารอบๆเลยค่ะ
คิวอะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
จำได้ แต่เขา โอ้ แล้วแต่ ไอ้ชอบ คนนั้น